เฮ้ล่วง นี่ไล่คนบางทีคือว่าไม่รู้นะไม่รู้ว่าบางทีไอ้นี่ไอ้ยอดจากกันยอดจากที่เขาจูบ บางทียอดจากที่เขาจูบหรือก็เอาไปตำปัดนั่นก็เอาไปตำปัดไปโอ้ต้มได้ปะเนี่ยว่า หน้าตามันอยู่เปลือ มาจากไหนอยู่จวนไหนก้องต้นจากหรือบางคนไม่รู้จักต้นจากหน้าตาปันเปลือ เนี่ยครับนี่ผมปามาเล่ครับนี่ลูกจากนี่ลายโอ้วันไม่แล้ว นี่ต่างจากลูกจากวันนี้เรามาครับ ผู้ช่วยติงนะครับผู้ช่วยลานนะครับเวลาเราเลือกใบจากคือเราตำปลือไว้รู้ว่าใบใหญ่หรือใบเล็กกันครับเราต้องแล่เนี่ยหน้าเนี่ยครับถ้าว่าตานี้ลงมาลึกเนี่ยลงมาลึกมามากกำลังมันจะเลือกนิดเดียวครับอันคือว่า ใบใหญ่แต่เนี่ยคือไอ้ต่างเนี่ยไอ้ยอดเนี่ยคือว่าไม่ใช่แต่ได้นะ
ครับ
ไม่ใช่ได้ก็แต่ว่าเราก็คือจะได้แล้วไหมในบัดนี้
ใช้ได้
จะได้
ใช้ได้
ควันเลยนะ
ลมหวาน
เราได้แล้วครับหนึ่งยอดครับเอาครับจัดเลยครับ <coughs> ได้แล้วครับยอดตีร่องครับ อันลูกของควันกันนะป้าไปนอน นอกินร้อยครับเนี่ยเดี๋ยวเราให้ปลาแล่ลูกที่ว่าตามนอนะครับโยนปลื้อคือว่าจากนี่จริงๆมันมีไล่พื้นที่ครับไม่ใจแต่มีเท้าแต่ว่าในจุรัสในบางอะไรแบบนี้จริงก็คือเมื่อปากนั่งบ้านผมนะครับกาจังอู้แต่วันนี้เรามาเที่ยวจุรัสครับ ตั้งแต่เราอันนี้คือว่าลูกจากอันนี้คือว่า ถ้าเป็นเด็กก็คือปอแตกปากจัก <laughs> นะครับ เนี่ยคือว่าคือปอตามนอครับอันนี้ปอตามนอนะครับอันนี้เราบิดเลย นี่ครับ อันนี้คือว่าลูกจาก โอนกำลังจำนอนำเกยนอนมจีนนี่คือจุดยอดมันจะมีรสชาติกวาดน้อยๆครับ มันจะมีรสชาติกวาดน้อยๆ
นอกแกงได้นะนี่นะ
โอ้โนกินน้อยครับแต่อาจารย์ก็ไม่เคยกินนะครับตอนนี้
กิน
ฮะกินไหม
ไม่รู้ผมเพิ่งเคยกินครับ
มันจะกวาด
กวาดหน่อย
ครับมันกวาดถ้านอนำเกยนี่คือจุดยอดเลย
เล่นกับเคยวะกู
ครับนี่เรา มา แล่ครับวิธีการเอาใบจาก ออกจากยอดครับเราจะจับแบบกวนปลาครับตามข้อมันจะขึ้นไม่เท้ากันตึงเราไล่ไปเพื่อครับ
มันจะชี้ไม่เมื่อถ้าว่าก็ล้อรองชันก็จะล้อการเอาหมด
อ๋อ
นี่คือก็ผมวิธีอันคือ ล้อหน้าเดียว
อ๋อลองหน้าเดียว
กับซึ่งผมชี้ไหวการ
อ่า
นี่คือการเย้ย
อ่า
ไหวการเย้ย
อ๋อ
การเหล็ก
อ๋อ
ที่จะล้อมันล้อหาย
อ๋อจิ อ๋อครับ
ไอ้แบบนู้นก็จะเอาการเอาหมดใช้มีดโลการเอาหมด
อ๋อ นี่ถ้าก็ว่าหลอกทดแล้วต้องเอาไปตากแดดนั่น
ได้
เดี๋ยวลองเล่นะครับตัวเดียว นะครับ แล้วออกฝีมือครับนี่ฝีมือนัดครับ เลยนี่หลอกทดครับ หลอกทดอ๋อ นี่หลอกทดครับ อ๋อ นี่วิธีการเคลี้ยวครับมวน อ่า อ่า
นี่ซอสนี้
อ่า
ซอสนี้
อ่า
ซอสเป็น แล้วก็จับ
อ่าอ่านี่คือว่าเสร็จแล้ว นี่คือเราแกว้นตัก
ไม่แกว้น ครับ
แดดเดียว
เด็ดเดียวเอง
แดดเดียวเองเลย นี่จุดนี้เราจีกเสร็จตัวเดียวเราไปตัก เนี่ยครับอันนี้ก็อยากการบิดอันนี้ปะเนี่ยเนี่ยเพราะว่าถ้าว่าล็อกออกปะเนี่ยนี่การเนี้ยการบิดเอาไว้ทำไม้กวาดมั่งเอาไว้มุงลังกามั่งอันนี้ก็จ่ายประโยชน์ได้หลายเรื่องครับ
มัน
ครับนี่เรามาเล่วิธีการล็อกประจ้าครับ นี่เซียนในบางครับเซียนในบาง <laughs> ตกขี้นะครับเอาเส้นเอาใหญ่ออก นี่ปับปั๊บว้าวปั๊บว้าวปีมือนัดครับ นี่ปับครับ เคยจอบมวนสั้นมวนยาวปั๊บเอาตามใจจอบ นี่คือปณีเสร็จแล้วครับปลอมทูบแล้ว <laughs> นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผู้ช่วยลานกันนะครับผมนะครับในบางสุราษฎร์